เอาหนูจะเอาอันไหน เอาอันไหน เอาได้หนึ่งอัน อ่ะ ถ้างั้นเอานี้
แบบนี้
อ่าฮะ ไป
หมดแล้วเหรออันนั้นอะ
ไป
หนม หนม
แม่
อันนี้เหรอ
นี่ ดม
นมเนี่ยกินแต่นมหวานอะ
ไม่ได้เรามีนมแล้ว
สี่ ใจ ใจ เลยใจ
ได้เหรอหนูกินได้ไหมอ่ะ มันเคี้ยวไม่ได้นะอันนั้นอ่ะ
ตา
ไปดูอย่างอื่นหรือยัง
แจ๊ะแจ๊ะ
เป๊ะเป๊ะ
ตกนะตกนะ
เป๊ะ
หนูจะข้ามเหรอ จะข้ามต้องไปเดินข้ามตรงนั้น
เป๊ะ เป๊ะ
แล้วหนูนั่งตากแดดทำไมคะ อยู่ตรงนู้นก็แพะหนูเห็นไหมข้างหน้าก็แพะ เห็นไหมลูกสีน้ำตาลนี่ก็แพะไปเดินไปอีก นี่อยู่ไปเดินตรงนี้ไหมคะ เนี่ย
อาหารให้มันไหม
ให้ใกล้ๆให้ใกล้ๆใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วโอ้ยเอา ให้อีกนิดนึง ใกล้ถึงแล้วยื่นให้เลยใกล้ๆขยับเข้าไปอีก
ฮะ
ฮะ ไม่ไปตรงนู้น
นู่นสิให้ตัวนู้นให้ตัวนู้นให้หน่อยให้หน่อย ให้หน่อย
ให้หนู อืม อ่ะหนูให้ตัวเข้ามา อ่าอย่างนั้นแหละ อุ้ย อ่ะหนูให้ มีอีกตัวนึง
ให้เบบีหน่อยเร็ว
โอ้โอ้อ่ะแม่กอด
เบบีไม่กลัวแล้วเหรอ ไม่กลัวแล้วใช่ไหมกลัวไหม
วัว
ไม่กลัว
มา
ให้กระต่ายด้วย ลองมันเลียหน้านะ
ยิงหัวลูกฉันแล้ว ชอบใจเฉย ดูไปให้ตัวนู้นไหม ให้ให้อ่ะให้ กินไหมอ่ะเอามันไม่กินนะสิ
มันกินไม่ถึง
มันไม่ถึงแล้วเหรอ อ่ะให้ตัวนี้อุ้ยตัวนี้น่ารักอ่ะตัวนี้เป็นแกะ นี่นี่มาให้อ่ะ ไอ้กวางตัวเล็กด้วยน่ะ ไอ้ เก่ง นี่นี่เอาให้ตัวนี้ด้วย ดูมันกัดเขานิสัยไม่ดี มาไปดูซิมีกระต่ายไหม หาชอบเหรอมาทางนี้มาทางนี้ อ่ะให้ตัวเล็กบ้างสิ โอ้ยอ่ะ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 ยายให้ตรงนี้ นี่ให้ตัวเล็กทางนี้ทางนี้ นี่ให้ตัวเล็กทางนี้ อ่ะใส่ปากตัวเล็กเลยนั่นแหละเก่ง อุ้ยป่าไปดูกระต่ายบ้างไหม กระต่ายบ้างเนาะ ไปดูซิกระต่ายอยู่ไหนนะ กระต่าย กระต่ายไหมจะไปดูเป็ด
ป้ากระต่ายก็ได้นะครับ
ไปดูกระต่ายไหม
เอาไหม
หนูกินไม่ได้นะลูก อ่ะใส่ใส่นี่มา ถือดีๆอย่าให้หกอ่ะไป กินไหมล่ะ
ดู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 อยากกิน ดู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 
ขอขอ
มาแล้วให้ตัวนี้หน่อย ตัวนี้อยากกินน่ะแล้ว
นิว นี่นิว นี่นี่เอาให้ดูข้างๆไปก่อน นี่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 เอาให้ดู วางไว้เดี๋ยวมันไปแย่งหมดเลยนะ อ่ะอ่ะหกหมดเลย อ่าแย่งหมดเลย แย่งหมดเลยทำไงดี
ไปที่ ไปยัง
ทำไงดี
เล่นสไลเดอร์ไหม
อ่ามันมาแย่งหมดแล้วมาแย่งนี่นิวหมดแล้ว
เบื่อแล้วเหรอเบื่อตายแล้ว ไปไหนต่อ ฮะ ให้ใคร ไม่ต้องให้เอาไว้ให้กวางให้
เอาอีกจะกินไม่กินไม่กิน
มันหนูกินไม่ได้ลูกมันเลอะ
อ่ะ ไปแล้วเหรอ
อ่าไก่เอาไปให้ต่ายไปดูให้ต่ายตัวนู้นไป ดูดู เออเอาไปให้ตัวนู้นด้วย เห็นไหมคะตัวนู้นนะตัวข้างๆตาลูก ได้ค่ะกระต่าย โห นี่ยังมีแครอทให้อีกไหมล่ะ มีไหมคะ
อืม
โบเบ
ไม่จุ๊บมันน่ะ
โบเบแล้วใช่ไหม ดูไม่ขอ
กระต่าย
ไหม
กระต่าย กระต่าย
เยอะแยะไหมคะ ใช่ค่ะกระต่าย ไก่ เรามากินนะ ใช่นี่ผักกาดค่ะ ไก่ มันก็ไก่ไก่แล้วไม่รู้นะ คุณนกยูง ไก่หรือนกยูง นกยูง อ๋อไก่งวง ไก่งวง โอ้จระเข้นอนอ้าปากอยู่ ยืนกับตา เห็นไหมเห็นจระเข้ไหมเขาไม่ให้เข้าไปใกล้ยืนตรงนี้
ยืนแค่ตรงนี้เขาให้ยืนตรงนี้
อยู่ตรงนี้อันตรายไม่ขึ้นไปไม่ขึ้นไป ดูจระเข้ จระเข้น้ำจืด
กลัวไหม
ไม่รู้จะกลัว จระเข้ เอามันงับปากอยู่เหมือนกันดีกว่า เหรออ๋อหมูมันร้องอูดอูดนั้นเหรอ อูด อูดอูด
ป้อนไหมป้อนนมไหม
ให้นมไหม ง่ายง่าย โอ้ มันแย่งกันดูดิ อย่าแย่งกัน อ่ะให้ตัวนี้
อันนิวให้เองสิเดี๋ยว
กลัวเพราะว่ามันแย่งกันแล้วกลัว หนูจับไป เห็นไหม ให้ตัวนี้ว่ะ รู้แล้วโบเบ้ โอเคนี่เทออกแล้ว อืม อืม นายเล่นใจ เป็ด เป็ดกราบๆเหมือนที่บ้านเลย
ดูเป็ดไหม
อย่าไปใกล้นะลูกมันจิกนะ อันนี้ห่านนะตัวข้างหน้าเนี่ยห่าน ห่านลูกนะ
อย่าไปจิ้มมันนะอย่าไปเข้าใกล้มันนะ ออกมาดูห่างๆแล้วเดี๋ยวมันจิกเอาเดี๋ยวมันจิกเอาถอยออกมาหน่อย หมูอันนี้หมูเนี่ย หมู
รถนะ
หมูไหม หมู หมู อูด
เลอะเลอะ แฮม มันจะกัดมือนะหนูอย่าจิ้มนะ
อย่าจับสิอย่าจับ
นี่เสียงนะ ไม่จับไม่จับ น้ำไหมดื่มน้ำไหมลูก ขวดน้ำเขาอยู่ไหน ดื่มน้ำ เก่ง
อะไรผมเพียงเพียง อะไร
ไม่ไม่ไม่ไปใกล้เดี๋ยวมันจิก แล้วมันหมุนได้ไหม นิวลองหมุนที่มันหมุนได้ไหม
หาเร็ว ฮะ หาเร็ว
หนึ่งสอง
หาเร็ว หาเร็ว
ไปเลย
ตารอรับทางนู้นนะอันหนูนั่ง
ไหนไหนเอาใหม่เอาใหม่ยืนก่อน
หาเร็ว หนึ่งสอง
อยู่ไหน
สาม ว้าวสนุกไหมสนุกไหม
ชอบไหม
ไปอีกไหมไปอีกไหมไป
เอออีกไหมขึ้นบันไดอีกไหมเร็ว
ไปไป ไปเร็วไป
ขึ้นมาหายายมาเร็ว
ทางนี้ไปทางนี้นี่ ทางนั้นไปได้เปล่า
ขึ้นอีกไหม ขึ้นอีกไหม
น้องอยู่ไหน
ขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีก ไป
มาแล้ว
เนี่ยปีนนี้
อย่าเอาพลอยไป
จ้าจ้าจ้า
มาลงมา จับดีๆ หนึ่ง ชอบไหม
น้องน้องไม่เอาแบบนั้น
ชอบไหมเอาอีกไหม เอาอีกไหม ไม่
จ้า จ้า จ้า
น้องนะไป ขึ้นได้ค่ะให้น้องขึ้นแล้วหนูก็ขึ้นตาม ไปเร็ว ขึ้นได้ไม่เป็นไร จะได้มีเพื่อนเล่นนะไปเร็วเร็วคนเก่งนะคนละฝั่งเร็วเร็วไปขึ้นคนละฝั่งน้องฝั่งหนึ่งเล่นฝั่งหนึ่งเร็ว
ลงตรงนี้มานั่งตรงนี้มา
ไปเร็ว
นี่มานั่งตรงนี้มา
อ่ะน้องขึ้นบันไดเร็วน้องจะได้มีเพื่อนลงไง
นั่งนั่ง
เอา
เฮ้ย มานั่งตรงนี้
งั้นกลับบ้านทำไม่ต้องกลัวไม่กลัว ไปงั้นไปเล่นอันนู้นก็ได้ไปเร็วนะเห็นไหมนะน้องน้องไม่มีเพื่อนลงเห็นไหมไปเร็วไปเร็วเร็ว
เอ๋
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 เนี่ยมาเล่นอันนี้กับน้อง
อะไรนี้
อยู่ลงฝั่งนี้ไหมลูกลงตรงนี้
อ่ะเล่นอันไหนก็ได้แล้วแต่ไปเลย
อ้าวไม่ลงเหรอ อ่ะลงมาค่อยๆลง ชึบชึบ
ไว้
เฮ้ย ทำไมไม่ลงตรงนี้อะคะ <laughs> เขาต้องไปสไลด์ลงมาจากข้างบนค่ะลูก
ไปเร็วไปสไลด์ให้น้องดูสิ
เดี๋ยว
นิวไปลงให้น้องดูที่ลงเลยไปเร็วอลิไปทำให้น้องดูดิอลิทำเป็นไหม
นี่เรากินแล้วอ่ะ อิ่มแล้วหมดแล้ว
มันกำลังมา มันกำลังมา นั่นไงมาแล้ว อ่ะหย่อนลงไปใหม่ นี่นี่หย่อนเหมือนตานี่เห็นไหม อันนี้นิ้วให้สิ นี่นิ้วให้สิ เห็นไหมเยอะแยะไหมลูก
กลัวยืนตรงนี้กลัวยืนตรงนี้ ให้ไหม ให้ไหม ให้ยืนเนี่ยยืนตรงนี้แหละ ตรงนี้ก็ได้ มัมมัมมา ปลามัมมัมเหมือนนิวเลยใช่ไหม นิวไม่กินขวดแล้วป่ะ โอ้ ตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่ไหม
เดี๋ยวมัน ลงไปไหม